สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ม่อน ยิปซี พยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาดูดวงให้กับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปลงเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูกันนะครับให้ดูเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางนะครับหรือความบันเทิงก็ได้สำหรับการดูดวงลักษณะนี้นะครับไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะฮะก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภาพรวมดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางวันครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาเป็นยังไงความรักการเงินการงานโชคลาภต่างๆสุขภาพด้วยนะครับอ่ะโอเค ตั้งจิตอธิษฐานนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะครับ หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับมาดูนะว่าไพ่ใบแรกของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับในเดือนในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยใบแรกเนี่ยเป็นไพ่อะไรมาดูใบที่หนึ่งครับ เก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ ความรักเกี่ยวข้องกับ อาหารขนมนมเนยนะครับรวมถึง บุคคลที่มีความสามารถบุคคลที่มีความเก่งกาจนะครับเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดฉลาดแกมโกงรวมถึง เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ความรักที่ยังไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับไพ่ใบนี้จะสื่อถึงเรื่องของ เพศที่สามด้วยนะครับนะหรือรวมถึงชาวต่างชาติด้วยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไง สองดาบครับ อ่าเป็นไพ่สิบเหรียญนะครับ หนึ่งไม้เท้า การงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ คิงเหรียญโอ้โหราชาเหรียญก็มานะครับ แปดไม้เท้าโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าขยันนะครับสากกระเบือยันเรือรบทำหมดทุกอย่างในนี้เขาเรียกว่าต้องลุยต้องสู้เดินทางบ่อยนะการงานคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับเจ็ดไม้เท้าโอ้โหไม้เท้ามาถึงสามใบขยันทำงานทั้งเจ็ดวันแล้วครับช่วงนี้นะครับแล้วก็มีไพ่พระ โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ถือว่าโดดเด่นเกี่ยวกับการงานนะ โอ้โหไม้เท้ามาอีกแล้วครับเด็กถือไม้เท้าสี่ใบแล้วครับ แล้วก็เป็นไพ่ The Lover นะครับโอ้ดวงของคนที่เกิดวันพุธนะครับใน กลางวันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้งานมาสักครึ่งหนึ่งของสิบใบนี่ก็ต้องบอกว่าทำงานทั้งเจ็ดวันอะทำงานเยอะทำงานมากและรวมถึงการเดินทางด้วยนะครับภาพรวมจะเด่นไปทางเรื่องการงานซะมากแล้วช่วงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามา ไล่เรียงกันดูแล้วกันนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธนะครับกลางวันในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่เก้าถ้วยเนาะก็ความรักก็ มันจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ยังไม่เต็มร้อยนะครับอาจจะเจอคนเจ้าชู้เจ้าเล่ห์ได้ยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ นะครับส่วน มาดูเรื่องของการงานก่อนนะครับไพ่การงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนั้นดูสังเกตนะครับก็ทั้งสิบใบเนี่ย มีไพ่งานถึงไม้เท้านะครับถึงสี่ใบเลยทีเดียวก็ต้องบอกว่า ทำงานทั้งเจ็ดวันมีภาวะของการงานที่ค่อนข้างเยอะแต่ว่า ต่อสู้ฝ่าฟันทำได้นะครับอัตตาหิอัตโนนาโถเจ็ดไม้เท้าถือไม้เท้าต่อสู้ฝ่าฟันก็คือทุกๆอย่างต้องทำต้องแก้ด้วยตัวเองนะครับส่วนแปดไม้เท้าบอกถึงสากกระเบือยันเรือรบการงานทุกอย่างเอาหมดนะครับรวมถึงงานออนลงออนไลน์ติดต่อเดินทางประสานงานจะได้เงินครับจะได้เงินก้อนด้วยขึ้นสิบเหรียญเนาะถือว่าเป็นการเงินรับทรัพย์เงินก้อนที่ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าการงานเนี่ยมันไปชนกับไพ่เก้าถ้วยคุณอาจจะไปเจอเจ้านายหัวหน้าหรือ เพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีความ เอ่อ เขาเรียกว่าเจ้าเล่ห์หรือหัวหมอพอสมควรในเรื่องการงานเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ดูให้ดีใจเย็นๆนะครับแล้วก็พยายามตรึกตรองเรื่องรายละเอียดรอบคอบต่างๆเรื่องการเงินตัวเลขอย่าถูกอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนมากนักเรื่องการเงินต่างๆและรวมถึงการงานอาจจะมีผลกระทบนะครับเพราะไพ่สองดาบขึ้นมาเนี่ยเขาเตือนเรื่องของอะไรเรื่องของ ระบบสัญญานะครับข้อตกลงเอกสารต่างๆข้อตกลงที่มันเป็นพยานมีการรับรู้อ่ามันจะได้ เขาเรียกว่า ไม่เป็นปัญหาในอนาคตนะครับตอนนี้คุณกำลังอาจจะเจอสถานการณ์งานที่ค่อนข้างจะเจอคนฉลาดเจอคนแกมโกงนิดหนึ่งประมาณนี้มาดูนะครับในเรื่องของการเงินนะครับการเงินการลงทุนนะครับมีโอกาสรับทรัพย์มีโอกาสได้เงินก้อนนะครับแต่ว่าต้องบอกว่ามีมาก็ใช้เยอะนะสำหรับการเงินหมุนเวียนนะครับตอนนี้หรือบางท่านได้ทำงานร่วมกับบุคคลที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นเจ้าสัวเป็นคนรวยหรือ กลุ่มองค์กรที่มี ศักยภาพทางการเงินหรือเป็นที่รู้จักกันนะครับเรื่องการการเงินหรือธุรกิจแบรนด์ต่างๆนั่นเองนะครับของหรูของมีค่าต่างๆประมาณนั้นนะครับคราวนี้มาดูในด้านของสุขภาพบ้างนะครับสุขภาพเนี่ยให้ระวังนะครับเรื่องของอาหารการกินนะครับท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็สายตานะครับฝ้าฟางแล้วก็หูนะครับท้องท้องผูกท้องเสียอาหารเป็นพิษอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับส่วนความรักครับมาดูความรักของคนที่โสดอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ยังไม่เต็มร้อยรักซ้อนหรือรักสามเศร้าหึงหวงรัก เกินรักเกินร้อยนะครับความสัมพันธ์ที่กังวลวิตกอะไรแบบนี้นะครับประมาณนั้นก็ยังไม่โดดเด่นนะครับเรื่องความรักบางทีเจอคนที่เขาเรียกว่าเจ้าเล่ห์นะครับหรือยังไม่ยังไม่ได้จริงจังกับเราเต็มที่เต็มร้อยก็ต้องระมัดระวังดูกันให้ยาวๆนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีเกณฑ์นะครับลงทุนร่วมกันนะครับหรือทำงานร่วมกันเรื่องของการเงินการงานพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับคราวนี้มาดูในด้านของโชคลาภบ้างโชคลาภเนี่ยต้องบอกว่าดวงยังไม่มีนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยต้องทำงานเนาะเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ก็เรียกว่าต้องขยันหน่อยนะครับในช่วงนี้นะคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะส่วนเลขเด่นๆในดวงนั้นนะครับก็จะมีเลข เก้าหนึ่ง เก้าสอง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า ห้าเจ็ด หกห้า ห้าหนึ่ง เก้าห้า สองห้า อันนี้สำหรับบางท่านที่ยังอยากเสี่ยงอยากลุ้นก็สามารถเอาไปเสี่ยงได้นะครับมาดูในด้านของวันเด่นนะครับวันเด่นๆวันดีนะครับในดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางวันก็จะเป็นวันอังคารนะครับวันพฤหัส นะครับส่วนวันเสียนั้นต้องบอกว่าไม่มีครับนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่ในช่วงเดือนนี้นะครับไม่มีวันที่มันต้องระวังอะไรนะครับส่วนในด้านของสีสีที่โดดเด่นครับก็คือสีขาวสีดำหรือสลับขาวสลับดำนะครับสีแดงนะครับแล้วแต่งตัวเนี่ยควรจะมีเรื่องของอ c เซสซอรี่สักหน่อยนะครับมีหมวกนะครับมีต่างหูมีเสื้อคลุมอะไรแบบนี้มีกระเป๋าสะพายมันก็จะทำให้เสริมดวงให้โดดเด่นขึ้นมานะครับส่วนภาพรวมนะครับโดยรวมดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็โดดเด่นเรื่องการงานแน่นอนครับไพ่ไม้เท้าขึ้นมาสักขนาดนี้นะครับมาแล้วก็จะมีเรื่องของการติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเจอกับคนที่มีความฉลาดแกมโกงนิดนึงระวังเรื่องของการข้อตกลงสัญญาเอกสารต่างๆควรจะมีอย่างชัดเจนนะครับหรือมีการบันทึกไว้นะครับการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนนะครับมีรับรับเงินก้อนแต่ว่าก็ต้องบอกว่าใช้เยอะเช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องความรักนั้นยังไม่โดดเด่นมากนักนะครับค่อยเป็นค่อยไปภาวะความสัมพันธ์มีโอกาสผิดหวังได้มีโอกาสไม่เต็มร้อยได้อย่าเพิ่งไปคาดหวังสูงนั่นเองนะครับและนี่ก็คือภาพรวมของดวงคนที่เกิดวันพุธนะครับกลางวันในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปลงเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใช้เวลาประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ใช้เวลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ